อุ้ยถาดนี่จ้ะพี่น้องกุกว่ากกเดียว สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า ที่เขามารับชมช่องโอสาวอุบลคนบ้านๆเนาะจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกันในวันที่ 17 เมษายน พศ 2568 จ้าพี่น้องมื้อนี้โอก็มากับลูกชายสองสายอีกเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง มาหากินหาอยากคือเก่าจ้า มาผู้บ้านห้วยเวอร์ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่ล่ะจ้า จังใดก็รอลุ้นรอชมนำกันว่าโอสิได้สิมานบ่เนาะจ้าเป็นกำลังแรงใจให้โอกับลูกชายในเด้อจ้าพี่น้อง ไปรับชมนำกันเลยจ้า อุ้ยไข่พังยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยถาดแหลกเด้อจ้ะพี่น้อง เอาอันนั้นก้อถาด อันนั้นก้อใหม่ ถาดก้อใหม่ ถาดแรกของวันนี้จ้า
เปรี้ยว กลัวเปรี้ยวอ่ะ แม่ ทำเปรี้ยวอ่ะแม่ แล้ววันที่น้ำไม่เมา วันที่น้ำอยู่เนี่ย
อันนี้หมากฮังเด้อจ้ะพี่น้อง หมากเต็งรัง นี่จ้ะหน่วยเพิ่น กลางเป่งมันก็สิไต่อยู่ทั้งขอบจ้ะ ส่วนมากเลยจ้ะพี่น้อง เทคนิคเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง จะได้บ่ต้องไปคัดแยกทีละตัวเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเหลือบ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บได้ใช้เวลาบ่หลายเนาะจ้ะ สิได้เก็บแล้วเร็วๆ ถาดแรกของวันนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ไฟไหม้ป่า ป่าแปน เห็นเครือกอยจ้ะพี่น้อง กอยเพิ่นแตกขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ เครือกอย เครือบักฮังมดแดงอยู่ต้นหมากขะลิ่นจ้ะพี่น้อง หมากขะลิ่นก็ดกดกจ้ะพี่น้อง ดกแฮง เต็มต้นเลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ เบิ่งความดกของเพิ่นเด้อจ้ะ เพิ่นเต็มต้น ดกคัก ดกแน่แฮงอีหลีจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ทันใหญ่เด้อจ้ะ ขนาดบ่ทันใหญ่ยังหลาย ถ้าหน่วยเพิ่นเต็มที่นี่แฮงสิงามแฮงจ้ะ ตัวนี้เวลาเพิ่นสุกเพิ่นจะเป็นสีเหลืองเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาเพิ่นใหญ่มา หมากขะลิ่นหรือว่าหมากคันลิ่นเนาะจ้ะ ฮังน้อยๆ แต่ว่าไข่งามๆ จ้ะพี่น้อง อยู่ต้นหมากขะลิ่น โอ้ย สามฮังน้อยๆ เนาะ ว้าย พอดีพังลงในแยงพอดีจ้ะพี่น้อง อุ้ย เป่งๆ เลยจ้ะพี่น้อง ตกแฮง ย่างอ้อมภูอยู่จ้ะ ตามสีเพาะ ตามสีเพาะ ก็มาได้อยู่แถวหม่องเก่าจ้ะ แถวเคยได้เคยหมาน สู่ปีจ้ะพี่น้อง โอ้ โคบๆ อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าด ไข่เป่งๆ เลยจ้ะ ไข่ตรงๆ เลยจ้ะ อุ้ย ตรงๆ เลยจ้ะพี่น้อง กกหว้ากกนี่ โอมาทุกปีกะหมานทุกปีเลยจ้ะ กกหว้าต้นนี้ แล้วกะฮังไข่เพิ่น ฮังมดนี่เต็มต้นเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย ถาดนี่จ้ะพี่น้อง กกหว้ากกเดียว โอ้ย มีกกอันคันลิ้นนำสามฮังจ้ะพี่น้อง นอกนั้นกกหว้าเบิดเลยจ้ะ พี่หมันอย่ามาเด้ ปล่อยแม่เพิ่นออกก่อนจ้ะพี่น้อง พอดีมีกกหว้าน้อยอยู่นี่พอดี กำลังเฮ็ดฮัง อุ้ย ไข่งามเนาะ ไข่งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มีค่างาใหม่จ้ะพี่น้อง เอาเข้าก็บ่ได้ เอาออกก็บ่ได้ โอ้ ไข่ โตนมาแต่ไกลเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย หนักขนาดเลยจ้ะ ป๊าด ดู กกหว้า กกหว้าเด้อจ้ะพี่น้อง กกหว้าล้วนๆ เลยจ้ะ
เฮ้ย
งามขนาดเลยจ้ะพี่น้อง งามๆ เหมือนเดิมเด้อจ้ะพี่น้อง ฮังนกจ้ะพี่น้อง นกน้อย ฟ้าฮ้องมาแล้วจ้ะพี่น้องตอนนี้ มีสี่หน่วยจ้ะ มื้อวานนี้พ้อไข่ไก่ป่าห้าหน่วย มื้อนี้พ้อไข่นกสี่หน่วยจ้ะพี่น้อง อุ้ย ไข่ตรงๆ เลยจ้ะ ฮังยาวๆ โอ้ย ไข่ปนพร้อม มีไข่น้อยพร้อม อู้ ฟ้าฮ้องจ้ะพี่น้อง ฟ้าฮ้องมาเป็นตาตกแฮงจ้ะ ถาดสุดท้ายจ้ะพี่น้อง
ปลาเต่าอ่ะ
ถาดสุดท้ายก่อนกลับ ได้อีก ตื่มอีกน้อยหนึ่งจ้ะ ฟ้าฮ้อง อู้ ฟ้าฮ้อง พี่น้องได้ยินบ่เนาะจ้ะเสียงฟ้าฮ้อง
แม่ เมียวเมียว
หมานอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าส่วนมากเป็นไข่เด้อจ้ะพี่น้อง เป่งบ่ค่อยได้เลยจ้ะมื้อนี้ จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ซานไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้โอฟ้าวเมือก่อนจ้ะพี่น้อง ฟ้าฮ้องมาละ พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า
อาทิดา
ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มมาละจ้ะพี่น้อง